พอดีเลยนะครับ ผมกะเบอร์ถูกจริงด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่คิดว่าคุณจะใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วย แต่ว่า รองเท้ามันแพงมาก ฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะครับ ผู้หญิงกับรองเท้านี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ บางคนยอมทนเจ็บทนเมื่อย เพื่อที่จะใส่รองเท้าทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ มาได้ยังไงเนี่ย เมย์
ชนพรรษาอยู่ไหนคะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
เมย์เขาก็จะมาดูหน้าคนที่ชอบลักกินขโมยกินไงคะ
เหลวไหลนะเมย์ ที่แห่กันมาเพราะเรื่องนี้เหรอ
แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่
เสื้อพี่เหรอ พี่ก็เลยส่งให้ทางโรงแรมเขาซักอีกเดียวก็ได้แล้ว
จะบอกว่าพี่ขึ้นมารอเปลี่ยนเสื้อไม่ได้พาใครขึ้นห้องอย่างนั้นเหรอคะ
เมย์ฟังพี่ก่อนสิเมย์ เมย์
พอเถอะเมย์ ในเมื่อในห้องนี้มันไม่มีใคร ก็น่าจะจบได้แล้วนะ
เมย์ ไปรอพี่ที่ล็อบบี้ก่อนเดี๋ยวพี่ตามลงไป
โอ๊ยตะคริวกินอะไรต่อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เจอตัวแล้วนี่มานี่ แก
เดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวคุณหยุดก่อน
พี่ชยุทธไหนว่าไม่มีอะไรไงคะ ถ้าเมย์ไม่เห็นรูปนี้ เมย์ไม่เสียเวลาถ่อมาถึงที่นี่หรอกค่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ
ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดงั้นเหรอ ได้ฉันคิดว่าอะไรคิดว่าเขามานั่งคุยงานกันอย่างนี้เหรอ เธอนี่มันไม่เบาเลยนะจับได้คาหนังคาเขาอย่างเงี้ยไม่ต้องคุยเสียเวลาแล้ว
คุณผมบอกให้พอไงหยุดทำร้ายคุณชนเขาสักที เมย์ มันไม่ใช่อย่างที่เมย์คิดเลยนะ พี่กับคุณชนไม่ทำอะไรเสียหาย เมย์เลิกคิดอะไรบ้าๆที เมย์
แกนี่มัน
ผมบอกว่าพอแล้ว คุณมีอะไรจะพูดกับผมไหม
มันเป็นแค่อุบัติเหตุมันไม่ได้มีอะไรจริงๆนะ
คุณจะให้ผมเชื่อได้ยังไง
ขอโทษนะคะ เสื้อคุณชยุทธซักเรียบร้อยแล้วค่ะ
BUGABOO อินเตอร์